Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะอยู่ช่อง Omelet Kids Club นะคะพ่อเอ็มอ่ะให้มาซื้อน้ำหนึ่งแถมหนึ่ง
ตาม ทำภารกิจนะคะ ก็คือซื้อกาแฟนะคะ ให้พ่อเอ็มนะคะหนึ่งแถมหนึ่งไม่รู้ว่าสาขาเจ้าสัวตรงนี้เขาจะมีเอ่อกาแฟหนึ่งแถมหนึ่งหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตอนนี้น่าจะสามทุ่มแล้วนะคะ ทุกคนเราเพิ่งไปหาหมอเสร็จนะคะ แล้วก็กลับมานะคะ เพื่อมาหากาแฟให้พ่อเอ็มกันไป เราไปตามล่าหากาแฟกันดีกว่า ไม่รู้ว่าภารกิจอันนี้จะสำเร็จหรือเปล่านะคะ ทุกคนไปถามพี่เขา
หัวใจเต้นเลย
เอาเลยถามเขาหน่อยว่ามีกาแฟหนึ่งแถมหนึ่งไหมคะที่นี่ ถามพี่เขาหน่อยเร็ว กาแฟไม่มี แล้วทำไงดีอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ่า เราจะโทรหาพ่อเอ็มแป๊บหนึ่ง
ซื้อหนม
เดี๋ยวโทรหาพ่อเอ็มก่อน อ่า เขาไม่มีกาแฟหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ
พ่อเอ็มก็เลยจะซื้อเอสเปรสโซ่ว่ะ
เย็นหวานปกตินะคะ กลับไปให้พ่อเอ็มแก้วใหญ่หนึ่งแก้วนะคะ ไป เพราะว่าพ่อเอ็มทำงานกลางคืนนะ
ซื้อหนมกัน
แล้วก็ตังค์ที่เหลือที่พ่อเอ็มให้มาหนึ่งพันนะคะ ก็จะให้ออมเล็ตซื้อขนมคนละหนึ่งชิ้น น้ำคนละหนึ่งชิ้น
แม่อูขอพิซซ่า
ไปดูออมเล็ตกับเฌอเบ็ทนะคะ ซื้ออะไรนะ อ่ะเร็วๆออมเล็ตเร็วลูก ไม่กินนะตอนนี้กินตอนเช้า ตอนนี้ไม่กินแล้วเดี๋ยวอ้วน
อยากกินอยากกินเลย
ไม่เอาค่ะ เอาที่มันมีประโยชน์
เอ้าพิซซ่าไม่มีหรอ
เฌอเบ็ทเอาอันไหน
พิซซ่า
เลิกรูปได้แล้วค่ะลูก ออมเล็ตเอาอันนี้ให้หน่อย ยี่สิบเจ็ดบาท แล้วก็อันนี้ สองอย่าง แล้วก็นม
ฮะ
นมสีชมพู เฌอเบ็ทเอานมสีชมพูวะ
อะไร
หืมเอามาสองขวด เอามาสองขวดลูก
ถ้าลูกกินแล้วลูกก็อยากกินแล้วก็
ไม่ถ้าออมเล็ตกินไม่ได้ทำไงอ่ะ
ตรงนี้คืออะไรแป้ง
อืม
แป้ง
ลาซานญ่าก็เหมือนพิซซ่าหรือเปล่าออมเล็ต อันนี้หนึ่งอ่ะ เอาเลยนะ
กินไหม
นี่แม่อูจะไปไหว้พระนะคะทุกคน
ใส่ลาซานญ่าไปด้วย
หากล้วยให้แม่อูหน่อย
ด้วย
กล้วย กล้วยหอมหนึ่ง หนึ่งชิ้น เฌอเบ็ทได้ยังลูก พรุ่งนี้กินอะไร
ต๊อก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 
ไม่กินค่ะตัวลูก
อุ้ยนี่ไงพิซซ่า
หืม
พิซซ่า
โอ้ยแพงอ่ะลูกไม่เอา
ถ้าไปอยากกินอันนี้ที่โรงเรียนยี่สิบบาท
เออไปกินที่โรงเรียนดีกว่าเนาะ แล้วพรุ่งนี้เช้ากินอะไรไข่เจียวไหม
นี่กินนี่ชิ้นยา
โอเค ตาน้ำอ่ะ เอากล้วยด้วยลูก เฌอเบ็ทไส้กรอกเหรอ เออเอามาแล้วลูกมา
โอ้ยขาหน้า
ไปไม่วางตรงนี้ไม่ได้ออมเล็ตไม่ใช่ที่วางลูก ไม่ใช่ที่วาง ไปวางตรงนู้นหากล้วยให้หน่อย กล้วยหมดอ่ะ ไม่เอาไม่เอาแล้วลูก ไม่มีกล้วยเลยอ่ะ ไม่มีกล้วยออมเล็ต
ไม่มีช่วยหรอ
นี่ เอาน้ำอะไรปะเอาน้ำคนละอย่างแล้วลูก นี่นะคะแม่อัวไปไหว้พระแล้วก็เอาไปให้ออมเล็ตไปโรงเรียนเฌอเบ็ทไปโรงเรียนตอนเช้านะคะ เร่งออมเล็ตกินขนมปังไหม พรุ่งนี้ ไม่เอาเนาะ ไม่ได้กินขนมปังนานแล้วนะออมเล็ต
นี่ไงโลปักซื้อได้พอดี
อืมมีหมึกกรุบไหม ไม่มีนะคะหมึกกรุบก็ไม่มีอ่ะเร็วๆน้ำลูก น้ำค่ะ
คนที่เป็ดอ่ะขอเอาไว้ให้พี่เป็ด
แล้วของเฌอเบ็ท
เอา
คนที่เป็ด
พี่ไม่เอาวันนี้แล้วจะไปรู้ได้ไงพี่จะเอาไหน
ออมเล็ต อ้าวทำไมอ่ะออมเล็ตไม่กินหรอน้องสาวหวังดีอ่ะออมเล็ตใจร้ายกับน้องเกินไปหรือเปล่า
โอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยอุ้ยโดนมือน้องหรือเปล่าออมเล็ต
โอ๊ยคุณจะเปลี่ยนใหม่อีก
ตกใจเลย
มาคุณจะเปลี่ยนใหม่
ออมเล็ตตอนนี้เป๊ปซี่มันออกใหม่นะ
ไหน
สีฟ้าฟ้าไม่รู้มาหรือยัง
นี่ไง
ใช่ปะไหนอะ
เนี่ย
ไหน สีฟ้ามีแต่สีดำ
นี่ไง
อ๋อเออ น่ากินนะ ขวดเท่าไหร่ดูดิ สามสิบห้าบาทสองชิ้นสามสิบห้าไปสองชิ้นไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าแต่ต้องกินให้หมดนะซื้อไปแล้วอะ ไปเร็ว
ที่สีฟ้าแล้วเอาไปโรงเรียนได้ไหม
ไม่ได้มันใหญ่ไปไหมอะ
เอาได้ ไม่
ไปเร็วๆมีคนกินเลียนแบบพี่ออมเล็ต
เอาไปได้มะ ใช่
นี่ เฌอเบ็ทเอาปะ
น้องก็ได้อะไรอ่ะจริงอ่ะ
มันเก็บแล้ว
ก็ของหนูขวดหนึ่ง
ต้องต้องเก็บหรือว่าจะซื้อน้ำฟ้า
ไม่เอาแล้วลูกไม่ไม่ซื้อน้ำแล้วนะ อ่าเอาจนได้นะไปทุกคนกลับบ้านพอแล้วเดี๋ยว
เอาขนมอ่ะ
ไม่เอาแล้วมั้ง
พี่เอาไว้ก็เอานี้เก็บ
ก็ลูกกินซื้อลาซานญ่าไปแล้วไงเฌอเบ็ทก็กินข้าวผัดไปแล้วจบแล้ว
เอา
เอา
ไปไปจ่ายตังค์ไป ไปจ่ายตังค์ ไปจ่ายตังค์ค่ะ
ขอขนมสิบบาทได้ไหม
เออขนมสิบบาทก็ได้ลูกไป ห้ามเกินสิบบาทนะ เสียเสียดายจังเลยไม่มีกาแฟให้พ่อเอ็มไม่รู้เขาซื้อที่ไหนกันนะไม่เอาสิบบาทแต่โลกนี้มาสามสิบเก้าบาทอะ เอาที่มันแบบไม่แพงอะ กินเยอะไปก็ไม่ดีนะ รวมเล็ตเต้นนะทุกคน
ก็เป็นเพลงอะอยากเพลง
เอาเร็วๆลูก นับหนึ่งนะ ออมเล็ตสิบบาทหรือเปล่า ออมเล็ตกลัวน้องเลียนแบบนะคะ ได้ยัง ได้ห้าบาทเอง
ถ้าปากหนูหนูลดให้นะ
อ้าวหนูลดให้มาด้วยดีมากลูกทำไมเป็นคนดีขนาดนี้
อันนี้จะเหมือนทิชชู่เปียกมาก
อืม
โอ้ยโยนเลยเหรอ
กาแฟ ของพ่อเอ็ม
โอเคนี่แค่สามสิบห้าแล้วอ่ะ
เห็นไหมล่ะบอกแล้ว กดเบอร์ all member ของป๊าป๊าให้หน่อย
ตุ้มตาแก้ว
เฮ้ยอย่าพึ่งพี่เขายังไม่กดเลยเฌอเบ็ท
กดแล้ว
เอาไปกินที่โรงเรียนไหม
ไม่อยากกินลาซานญ่าเลยอ่ะ
ที่เราเดียวกินไหมที่เราเดียวกิน
ไม่เอาลูกอย่ากินเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มามาเวฟให้ มันอ้วนนะลูกเข้าใจไหม
มามาเพื่อนลูกพาไปฉีกขาในห้องน้ำเพื่อนเพื่อนที่เรียนเทควันโดอ่ะ
โอ้โห เฌอเบ็ทยาค่ะ
ขอกินเลย
แต่ยังฉีกไม่ได้เลย
อะไรหนูมาอะไรจ่ายแล้ว
ใช่แล้วเหรอ
โอ้
สรุปภารกิจของเราไม่สำเร็จใช่ไหมคะ สำเร็จไหมออมเล็ต
สำเร็จค่ะ
สำเร็จยังไงหนึ่งแถมหนึ่งนะ เราไม่ได้หนึ่งแถมหนึ่งอ่ะลูก
แต่เราได้หนึ่งแถมศูนย์
ไม่ได้ค่ะเราไม่ได้เราก็ซื้อเพียวๆเลยค่ะ เดี๋ยวพ่อเอ็มจะกินกาแฟนะคะวันนี้ทำงานดึกนะทุกคนบ๊ายบายค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง Omelet Kids Club ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนเป็นไรออมเล็ตหนักขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวเฌอเบ็ทยังไม่ได้เปิดกุญแจเลย